ฮัลโหล สวัสดีนะ คิดถึงเพื่อนๆมากเลยอะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีนะ ฉันไปไหนไม่ได้เลยอะ ฉันติดไอ้ตัวเนี้ย ดูสิ ตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว ดูสิ มันตื่นแล้ว คิดถึง คิดถึงเพื่อนๆสาวภา คิดถึง เพื่อนๆวัดเสวต เออ คิดถึงทุกคนเลย ทุกคนคือเพื่อน เป็นเสมอนะ เออ ใครคิดถึงก็ มาหาได้ โอเคปะ อยู่เจริญนคร สามสิบทับสอง ซอยทรงโภชนา อยู่แถวแถว เอ่ม เขตบางลำพูล่าง อืม แถวแถวคลองสานน่ะ เออ มาหาด้วยนะเว้ย คิดถึงมากเลย เออ บอกแม่หมดอะ เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เพราะว่า เพื่อนๆแต่ละคนก็ไม่ได้อยู่แถวนี้อยู่กันไกลมาก เออ ไม่รู้ว่าเออโตเป็นสาวกันหรือยังเนาะ อยากเห็นหน้าเพื่อนๆเหลือเกิน มาแล้วมาแล้วตัวป่วนมาแล้วมาดูกัน ตัวป่วนตัวป่วน จ๊ะเอ๋ เว้ <laughs> อายกล้องอะเธออายกล้องนะ ฉันไปก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะร้องเอาบ๊ายบาย